สวัสดีครับก็พบผมภูมิชาญนะครับ Mozart-Audio อีกครั้งนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเป็น part ที่2นะครับของ เรื่องของลำโพงนะครับเป็น ผมว่าผมจะเล่า ให้ฟังให้ครบซีรีส์ เสียง ของลำโพงว่าแบบไหนเป็นยังไงเสียงแหลมที่ดีเสียงกลางที่ดีเสียงทุ้มที่ดีเป็นยังไงลำโพงที่ดีเป็นยังไงคราวก่อนเล่าไปให้ฟังไปแล้วแต่ว่า วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเสียงแหลมที่ดีว่าเสียงแหลมที่ดี มันลักษณะอะไรยังไงเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องเหมือนเดิม ช่วงแนะนำแผ่น ขอแผ่นหน่อย เอาชัยชินมา2แผ่นเลย เอามา2แผ่นเลย ระวังความ นะครับพอดีเพิ่งได้จากเฮียสมชาติมานะครับเป็นแผ่น Speed 45 ครับของชัยฉิน เป็นอัลบั้ม ดังนะครับ ปกติก็จะเรียกกันว่ารองเท้าแดง เนี่ยเห็นไหมถือรองเท้าชี้เข้าไปที่ปากด้วย นะฮะ ชัยฉินเขาก็จะมีความเป็น artist นะครับถ้าเกิดเคย ได้ดูคลิปมิวสิกวิดีโอของเขาในช่วงแบบแรกๆของเขาที่เขาเข้าวงการนะครับก็จะมีความเป็น art ตัวแม่ทำมิวสิกวิดีโอแบบ art มากครับผมก็ โอ้โหยังงงเลยแบบ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะหน้าตาแบบ ตอนสาวๆต้องไปดูครับหน้าตาเขาค่อนข้างออกแบบ โบราณนะออกคนแบบ สาวโบราณใส่แว่น แบบเด็กเรียนอย่างเงี้ยครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าแบบโอ้โหตอนทำคลิปวิดีโอ ยุคแรกๆของเขา art แบบโหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ2อัลบั้มนี้ Speed 45 นะครับ มีอัลบั้มละ2แผ่น นะครับราคา 3,000 กว่าบาท แนะนำนะฮะ ควรจะมีไว้เป็น reference ในชุดฟัง อยู่ในช่วงที่ชัยฉินร้องในช่วงอายุที่ดีที่สุด performance ดีที่สุดบันทึกดีที่สุด แผ่นหนึ่งอัลบั้มหนึ่งเลยนะครับแล้วก็รวมเพลงที่เป็นเพลงอมตะ หลายเพลงนะครับ เพลงเก่าก็ดีเป็นเพลงเอกของชัยฉินก็ดีชุดนี้ที่ผมแนะนำเป็นพิเศษนะครับในเมื่อแนะนำแผ่นเสียงแล้วก็ ต้องแนะนำซีดีด้วยนะครับถึงจะเข้ากันอ่ะฝากก่อน นะครับ แผ่นซีดีของผมก็ เป็น XRCD อัลบั้มชุดเดียวกัน รองเท้าแดง ชุดแดงกินกาแฟ นะครับ คู่นี้ หาพลิกแผ่นดินผมมีแผ่นปั๊มแรกเขาอยู่เจอแผ่น XRCD ก็เก็บ XRCD เพิ่มแผ่นปั๊มแรกออกไป นะครับปั๊มแรกก็หายากแล้ว XRCD หายากกว่า เห็นว่าสนนราคาเมืองนอกก็ไม่ใช่ของถูกเลยฮะ ทั้งแผ่น XRCD แล้วก็แผ่นเสียง แต่แผ่นเสียงนะปั๊มใหม่เป็นปั๊มปัจจุบันก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ XRCD นี่คู่นี้น่าจะซื้อแผ่นเสียงได้ประมาณสัก 5-6 ชุดครับผม อ่ะเล่าสู่กันฟังประมาณนี้สำหรับท่านที่สนใจแผ่นก็ไปตามเก็บกันได้นะครับ โอเค ก็มาเข้าสู่เรื่องเสียงแหลม เสียงแหลมเนี่ย ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของลำโพง เป็นตัวกำหนดเสน่ห์ของลำโพงเลย เป็นตัวชี้วัด <coughs> แบบ เชิงลึก ว่าลำโพงตัวนั้นมีความสามารถในการให้เสียง ก้องกว้างกังวาน มิติชิ้นดนตรี ความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน ให้ความตื้นลึก ให้บรรยากาศโอโถงมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่เสียงแหลม แหลมที่ดีเนี่ยจะช่วยลำโพง ทำเสียงได้ดีออกมา performance ได้ดีออกมาแบบ ไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงว่า แรกเริ่มเดิมทีของดอกแหลมเนี่ยมันมาจากอะไร คือต้องกล่าวอย่างนี้เลยนะครับลำโพงทั้งหมดทั้งมวลในโลกเนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันเป็นความ รู้ของผมเองนะครับ ที่ศึกษามานะฮะไม่ไปอ้างอิงใครนะครับ คือต้นกำเนิดของลำโพงเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก เทคโนโลยีการทำภาพยนตร์ นะครับ ลำโพงยุคแรกๆเนี่ยก็ทำมาสำหรับในการ ใช้ในโรงภาพยนตร์ในโรงมหรสพโดยส่วนใหญ่ นะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยเขาใช้เป็นลำโพง horn นะครับ ก็จะมีแม่เหล็กดอกใหญ่ๆ มีปากแตรนะครับ แล้วก็ บาง ให้ performance เสียงที่สดสมจริง อย่างพวก Altec โบราณโบราณเลยนะครับ แล้วก็พวก JBL โบราณโบราณเนี่ยก็จะเป็น ดอกแหลมที่เป็นปากแตรนะครับ เป็น horn นะครับ ที่มันมีสเปกตรัมเสียงที่ บางทีฟังแล้วก็ขนลุกเลย อย่างคนเป่าทรัมเป็ตหรือฟังอย่างหลุยส์อาร์มสตรองเนี่ยครับ โอ้โห เสียงทรัมเป็ตออกมาเนี่ย โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าแบบมันเหมือนมาก เหมือนเขามายืนเป่าตรงนี้เลย สำหรับลำโพงประมาณ 5-60 ปีที่แล้วยังทำได้ performance ขนาดนี้นะครับ ในบางครั้งบางที บางแง่บางมุม ลำโพงรุ่นใหม่ ที่เป็นลำโพง high-end super high-end ทั้งหลายเนี่ย ไม่สามารถทำ energy ได้เท่ากับลำโพง horn นะครับ แล้วก็ ลำโพงบางตัวที่เป็น super high-end ก็กลับไปใช้ดอกลำโพง horn นะครับ เพื่อที่จะให้ได้เสียง สมจริงดุจดังสมัยก่อนที่ ที่เป็นลำโพง horn ยุคแรกๆเขาก็มี benchmark กัน แล้วก็ต้องยอมรับว่าดอกลำโพงเสียงแหลมที่เป็น horn เนี่ย มันทำให้เสียงมันสมจริงลึกซึ้ง ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้พอแรกๆเนี่ยทำเสียงลำโพง horn แล้ว ต่อมาก็มีการย่อส่วนหรือปรับปรุงลำโพงเนี่ยให้มัน compact ขึ้นมีการใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นไม่ได้อยู่ในโรงหนังอย่างเดียวแล้วทีนี้ก็เราก็ยกเข้ามาฟังในบ้านเทคโนโลยีในการ ผลิตลำโพงก็เปลี่ยนไปนะครับมีการใช้ กรวยดอกแหลม หลากหลายมากขึ้นนะครับตั้งแต่กระดาษ นะครับ ไทเทเนียมอลูมิเนียม หรือไม่ก็เป็นพวกธาตุแบบพิเศษพิเศษ เช่นพวกโบรอน อะไรพวกนี้ครับที่ สามารถให้สเปกตรัมเสียงแหลมที่มันแบบทะลุทะลวงลึกซึ้งแบบพิเศษ เพื่อให้ลำโพงมันมีเสน่ห์ได้เนี่ยเขาก็พยายามสรรสร้าง นะครับ มันก็ทำกันมาออกมาหลากหลายนะครับซึ่ง เสน่ห์ของลำโพง เสน่ห์ของเสียงแหลมเนี่ย มันก็มีหลากหลายประเภท ตามแต่วัสดุที่ทำออกมาเลย นะครับอย่างเช่นพวก ลำโพงที่เราฟังแล้วแบบเอาใจหูนะครับเช่นอย่าง ProAc เนี้ย ดอกแหลมเนี่ยเขาก็จะใช้ ดอกลำโพงที่ทำมาจากผ้าไหม นะครับ เสียงก็จะออกมาแบบนุ่มนวลนะครับไดนาวเนี่ย น่าจะเป็นต้นกำเนิด ดอกเสียงแหลมในโครงสร้างลักษณะนี้หรือไม่ก็เป็นแบบ เป็นบริษัทต้นๆที่ใช้ดอกเสียงแหลมที่เป็นขอบผ้าไหมเป็นกลวยผ้าไหม ในการผลิตนะครับแล้วก็จะมีพวก CS ทำออกมา ในรุ่น top ๆบางรุ่นที่ ProAc เลือกมาใช้ก็มี มันจะมีเสน่ห์นะครับหมายถึงว่าตัวโดมผ้าไหมเนี่ย มันทำเสียงออกมามันจะไม่คมชัดแบบ สมจริงมากเกินไป มันจะมีความ หนาอิ่มมีความนวล มีเสียงแหลมที่ลงมาช่วยเสียงกลางมากกว่ากลวยประเภทอื่น นะครับทำให้เสียงเขาเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับสังเกตอย่างพวกลำโพงไดนาว ProAc นี่ก็ประเภทหนึ่งแต่อย่างถ้าเกิดว่าเป็นพวกดอกลำโพงไดนาวที่ใช้อยู่ใน Sonus หรือลำโพงไดนาวเองที่เป็นพวกรุ่น Esotar เนี่ย มันจะเป็นเสียงแหลมที่ถ้าเกิดเราต่อแต่เสียงแหลมอย่างเดียวที่ลำโพงนะลำโพงมันจะมี bi-wire ใช่ไหม บางรุ่นบางยี่ห้อมันจะมี bi-wire เราต่อแค่คู่บน เราจะฟังเฉพาะเสียงแหลมนะครับเราก็จะได้ยินเสียงแหลมที่มันมีเนื้อเสียงกลางออกมาด้วยสำหรับดอกไดนาว Esotar นะที่ผมสัมผัสเนี่ย ก็เป็นความมหัศจรรย์ที่เขาสามารถทำเสียงแหลมออกมาแล้ว สามารถทำให้มันลงความถี่ลงมาได้ถึงเสียงกลางมาช่วยเสียงกลางได้เนี่ย ก็พิสดาร ไม่ธรรมดาแล้วก็ เป็นหนึ่งในดอกลำโพงที่มีเอกลักษณ์ตัวหนึ่งของ ของโลกเลยผมก็ว่าอย่างนั้นเลยนะสำหรับ Esonda ของ Dynau เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนดอกลำโพงประเภทอื่นๆนะครับ มันก็จะมี สูตรในการทำหลายแบบ แต่โดยปกติเขาจะฝังในตู้แบบนี้ครับ ทำดอกลำโพงมาแล้วก็ยึดติดกับในตู้ เพื่อ ให้แรงสั่นของดอกลำโพงเสียงแหลมเนี่ยมัน ถูกตู้เนี่ยดูดซับแล้วก็ทำให้เสียงแหลมมันเสถียรและทำให้มันตะเบงได้ออกมา มากกว่าปกติ แต่บางครั้งบางทีก็ มีคนฉีกทฤษฎีนี้ หลายตัว เช่น Tannoy เอาดอกเสียงแหลมมาไว้อยู่ตรงกลางของดอกนะฮะที่เขาเรียกว่า dual centric นะฮะทำให้เสียงแหลมกับเสียงกลางมันออกมาเสียงมาจากแหล่งเดียวกัน ทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนเสียงมนุษย์หรือเสียงคนที่มีเสียงแหลมและเสียงกลางเนี่ยออกมาพร้อมกันที่ปากนะครับ ซึ่งเขาก็ มีความ ช่างสังเกต แล้วก็ มี การตั้งสมมติฐานที่ดี แล้วก็สามารถทำสิ่งนั้นๆออกมาให้ เป็นจริงได้นะครับ ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะ <coughs> ที่ เราส่วนมากก็ชอบศึกษากันแล้วก็ก๊อปปี้กัน นะครับ ลองสังเกตนะฮะผม ไม่ได้ พูดแบบไม่มีหลักฐานนะ ลองดูลำโพง super high-end สมัยนี้ครับ และลองดู Dynau ตัว Confidence C4 นะครับ การวาง layout ของดอกลำโพงตั้งแต่ ทุ้มเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงแหลม เสียงกลาง เสียงทุ้มเป็น mirror นะครับ เหมือน stack กันนะครับ Dynau เนี่ยทำมาเป็นตัวต้นๆของโลก และหลังมาเนี่ยมีเยอะยี่ห้อมากที่ทำโทนลักษณะแบบนี้ มันเหมือนกับเราแบบ copy paste copy paste กันนะ โดยที่ไม่ได้แบบ พิจารณาเทคโนโลยีหรือไม่มีทฤษฎีตรรกะอะไรที่คิดขึ้นมาแบบฉีกแนวจากอันเดิมเลย มีแต่ copy paste กัน ใครทำมาสำเร็จ เราก็แค่ copy มาแล้วก็มา paste แล้วก็ทำให้มันเหมือนเขา มันก็จะเป็นอีกตัวที่เราจะประสบความสำเร็จได้กับเขา ถ้ามองในเชิงธุรกิจนะ มันก็ make sense นะแต่ว่าถ้ามองในเชิงเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรม ผมว่ามัน เอาไว้ยกคุยกันอีกรอบแล้วกัน อันนี้ผมขอคุยคร่าวๆประมาณนี้กันก่อน แล้วกลับมาที่เรื่องดอกเสียงแหลม อย่าง B&W ครับ ก็พิจารณาดอกเสียงแหลมเป็นพิเศษนะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าดอกเสียงแหลมเนี่ยเป็นตัวกำหนดเสน่ห์ของลำโพง แทนที่เขาจะฝังไว้ในตู้เขาก็ยกออกมาเสียแล้วมาวางอยู่ข้างบนตู้นะครับ โดยใช้วัสดุ damp แบบพิเศษทำให้มันมีอิสระในการปล่อยสเปกตรัมของเสียงแหลมเนี่ย เสียงแหลมของB&W เนี่ยมันจะแบบ โปร่งกว้างแบบพิเศษเลยทำให้เราแบบฟังแล้วรู้สึกแบบ มันมีความ มีความรู้สึกแบบ กำแพงหรือห้องเนี่ย มันหายไปเลย เสียงแหลมเขาสามารถทำได้ขนาดนั้นนะครับ หรืออย่างลำโพงที่เป็นพวก electrostatic ที่เป็นเสียงแหลมแบบแผ่น บางทีเขาก็ใส่เสียงแหลมเสียงทุ้มลงมาในแผ่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็จะมีกำหนดค่าความถี่ไว้ว่า เฉพาะช่วงนี้นะ ความถี่แบบนี้ช่วงนี้เป็นตัวสั่น มันจะทำให้เกิดเสียงแหลมมาสำหรับลำโพงแผ่น ก็เป็นเทคโนโลยีแบบหนึ่งที่ มีการคิดทำขึ้นมาในช่วงยุคประมาณ 40 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของการสร้างสรรค์ลำโพงที่ เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละยี่ห้อที่ทำมาสู้กัน ทุกวันนี้เราก็ได้เห็นนะ ที่ ลำโพงต่างๆพยายามทำเสียงแหลมออกมาให้มันเป็นแบบพิเศษสูงกว่าความถี่ 20,000 เฮิรตซ์ที่หูเราได้ยิน ไต่ขึ้นไปถึง 50,000 มั่ง บางทีก็ไปถึง 80,000 จะไปถึงแสนก็แล้ว แต่พูดตรงๆมันเกินกว่าที่เราสัมผัสได้แล้ว ซึ่งผมก็ งงว่า ทำไมเราไปโฟกัสเรื่องความถี่เสียงแหลมที่มันแบบสูงเกินกว่าหูที่เราได้ยินแต่เราลืมเรื่อง energy ไป ลำโพง high-end หลายตัวนะครับทำเสียงแหลมออกมาเนี่ยใสชัด มิติดีชิ้นดนตรีดีสวยงามเลย แต่มันไม่มี energy เวลาเขาเป่าทรัมเป็ตอย่างเงี้ยครับหรือ เสียงไวโอลินที่สี แล้วเสียงแบบโบของไวโอลินผ่านสายครับแรงสั่นที่มันกระเพื่อมมาซึ่งมันมีอยู่ในเสียงแหลมนะ แต่สำหรับเสียงแหลมของลำโพง high-end super high-end หลายๆตัวผมไม่รู้สึกผมได้ยินแต่เสียงแต่ผมไม่รู้สึก กลับกันถ้าเทียบกับลำโพงวินเทจ พวก JBL พวก Altec ที่มันเป็นเสียงแหลมแบบ horn ฮะ สิ่งนั้นเนี่ย เรารู้สึกได้เต็มๆเลยเพียงแต่ว่า มันจะมีบาง character ที่เสียงมันมีความสากเสี้ยนมีความหยาบมันไม่เหมือนกับ ลำโพงยุคใหม่ที่มันมีความเนียนสะอาดกริบมีการตัด หรือทำเกลี่ยให้มันแบบ smooth เสียงแหลมมันจะเนียนกว่ากัน มันก็เป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างลำโพงยุคเก่ากับลำโพงยุคใหม่ที่เป็นเสน่ห์ ที่น่าสนใจให้เราศึกษานะครับ ถามว่าดีอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดผมว่าผมตอบไม่ได้ ก็อยากให้นักฟังพิจารณานะครับ วันนี้บนเฟซก็มีคำถามที่ถามกันเข้ามา คร่าวๆก็เหมือนกับว่า เราทำไงเพื่อจะให้เรา ฟัง เครื่องเสียงให้เก่งหรือเราจะศึกษาเครื่องเสียงไงให้เรารู้เข้าใจแล้วก็มีความเก่งในการฟัง การฟังมันเป็น skill ผมว่ามันต้องเกิดจากการที่เราทำบ่อยๆมันต้องฟังบ่อยๆ test บ่อยๆลองบ่อยๆไปฟังในงานไปฟังในร้านเครื่องเสียงไปฟังบ้านเพื่อนไปฟังของจริง แล้วก็ประมวลด้วยตัวเราเองมันจะเกิดออกมาเป็นสูตรสำเร็จที่มันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นเราจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆแล้วมันเป็นเสียงที่ตัวเราเลือกจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่านรีวิว แล้วก็คิดว่ารีวิวนั้นใช่ รีวิวเป็นแค่ ถนนเป็นป้ายบอกทาง แต่ว่าเราอ่ะจะต้องเป็นคนเดินเราจะต้องเป็นคนเลือกว่าเราจะไปทางไหน เราต้องเป็นคนไปเองเราก็ต้องไปเลือกเองเราต้องไปดูเอง ไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าป้ายนั้นบอกแล้วเราจะเชื่อว่า ทางนั้นจะไปสู่ความสำเร็จได้มัน ไม่ได้นะมันจะต้อง ใช้ความอดทน ใช้ทักษะ ใช้งบประมาณในการเล่น ไม่งั้นเครื่องเสียงก็คง หลายคนก็คงซื้อชุดเดียวแล้วก็จบกันง่ายๆทำไมจะต้อง มีเครื่องเสียงกันหลากหลายจะต้องมา ถกเถียงกันว่าตัวไหนดีในงบนี้ตัวนั้นดีมากน้อยแค่ไหนแอมตัวนี้ดี ยังไงถ้ามันง่ายอย่างนั้นมันก็จบง่ายๆมันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ผมก็ต้องมานั่งคุยให้พี่น้องฟังแบบนี้ครับเพื่อที่จะ เอาสิ่งที่ผมรู้เนี่ยมาเล่าให้ฟังพี่น้องก็จะได้ประโยชน์ และลองไปพิจารณาดูว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมบอกตรงไม่น่ามีตำราเล่มไหนเขียนนะมันเป็นสิ่งที่ผมศึกษาด้วยตัวผมเองแล้วผมก็สรุปมาเล่าให้ฟัง นะครับอย่าลืมนะครับเสียงแหลมเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดเสน่ห์ของลำโพง การเลือกฟัง เราจะฟังเสียงแหลมถ้าเราอยากได้มิติเราต้องเลือกเสียงแหลมให้ดีนะครับ ยังไม่นับเรื่อง super tweeter ที่มันจะต้องมาต่อเพิ่มบางสูตรที่เขาบอกกันนะ แต่ปกติผมไม่นิยมผมนิยมที่มันจบในตัวผมไม่นิยมอะไรที่มันมาต่อเพิ่ม แต่ไว้เดี๋ยวไว้มาคุยกันแต่อย่างที่บอกถ้าอยากจะได้ลำโพงที่มีเสน่ห์เสียงที่ดีโฟกัสที่เสียงแหลมก่อนนะครับ น่าจะเป็นทางที่ช่วยพี่น้องเข้าใจเรื่องเสียงได้มากขึ้น วันนี้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ